สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมค่ะ ตอนนี้อยู่กับการ์ตูนในงานของสถาปนิก 56 นะคะ วันนี้มาทำเป็น MC ให้กับบูธ VVP ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นของเล่นใหม่ที่เพิ่งได้มาจากน้องสาว น้องสาวให้มา เป็นผลิตภัณฑ์จากซีเบลค่ะ ก็น้องสาวให้มาเพราะว่าสิวมันขึ้น น้องก็เลยบอกว่าให้เอามาลองเล่นดู เพราะว่าตั้งแต่รับงานหลังสงกรานต์มาเนี่ย สิวมันขึ้น ก็เลยลองเล่นตัวนี้ดูลองพอกหน้าไปได้2 ครั้ง สิวหายนะ สิวมันลดลงไปเยอะเลย แล้วก็ตัวนี้มันช่วยเรื่องริ้วรอยด้วยนิดนึง เพราะว่าเป็นคนนอนดึก ปกตินอนดึกอยู่แล้วว่ากว่าจะอาบน้ำสระผมเสร็จเนี่ย เป่าผมก็จะเสร็จมันดึกมากแล้ว ก็เลยพอกตัวเนี้ยก่อนนอน ตัวนี้ดีตรงที่ว่าไม่ต้องล้างก็คือพอกนอนไปเลย ตื่นเช้ามาค่อยล้างหน้าออกนะแล้วก็ง่ายๆเลย เพราะว่าตัวนี้อีกอย่างหนึ่งตัวนี้มันช่วยเรื่องริ้วรอย แล้วก็พวกเม็ดสีผิว ตัวนี้ก็จะมีสารสกัดจาก alpha arbutin นะแล้วก็จะช่วยตรงพวกแบบแดดเมืองไทยอะแดดมันแรง แล้วก็ทำให้มันมีพวกฝ้าพวกกระขึ้นบนหน้า แล้วเราเป็นคนผิวขาวเนี้ย พอโดนนี้นิดหน่อยปุ๊บกระมันก็ขึ้น ตัวนี้จะช่วยลดทำให้ฝ้าและกระมันก็จางลงหายไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกเรานอนดึกเนี้ย พวกร่องแก้มพวกแบบอะไรอะ จะมีพวกรอยริ้วรอย จะมีตีนกาก่อนวัยอันควรมันก็ไม่โอเค เรามาร์กตัวนี้ทิ้งเอาไว้ มันช่วยทำให้แบบริ้วรอยอ่ะมันหายไปจากหน้าเราดีขึ้น แล้วก็เรื่องสิวอ่ะไม่ต้องห่วงเลย มันก็จะไม่มากังวลกวนใจเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ ลองตัวนี้ดูได้นะซีเบลหาได้ง่ายๆเลยค่ะ อ๋อนี่ลองดูเดี๋ยวเราจะ test ให้ดู เห็นไหมจะเป็นครีมหยิบๆอย่างเงี้ย นี่ดูครีมนุ่มๆ เห็นไหมใช้ไม่ต้องกลัวเปลืองเลย มาร์กไปที่หน้า เห็นปะเนี่ย กลิ่นหอมด้วย เหมือนพวกครีมทั่วไปแหละ ลองใช้ดูนะเพื่อนๆ หาลองได้ง่ายๆเลยซีเบลค่ะ เลอะจมูกไหมเนี่ย